คือวันนั้นน่ะหนูเอาไปถ่ายรายการกับพี่เขาค่ะ แล้วพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าบทสวดอะมามาก่อน แล้วคำเตือนอะมาที่หลัง
อืม ครับ
เออ
แล้วรอบแรกที่พี่เขาพูดไปก็อ่านในใจค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรก็ปกติ เขาก็เลยคิดว่าเออก็คงไม่มีอะไรหรอกงั้นก็ลองพูดออกเสียงละกัน
อืม
เนี่ยค่ะ พอพูดปุ๊บ คือมันจะมีสามประโยคท้ายอะค่ะ
ครับ
คือยังไม่ทันขาดคำเสียงโคมดังมาก
อืม
เหมือนของแบบว่าตกมาจากบนหลังคาอย่างเงี้ยค่ะแบบดังเพ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นอะไม่มีพายุไม่มีอะไรเลย
อืม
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 แล้วมันเป็นจังหวะพอดีกับที่สวดอยู่
ครับ
หลังจากนั้นคืนนั้นพี่เขาก็โทรหาเพื่อน อยู่ไหมพรุ่งนี้จะไปท่องบทด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กล้าอยู่คนเดียวเลยค่ะ
เอ
อ๋อเออ
ใช่
อ
ใช่พี่ผู้หญิง
ใช่ค่ะพี่ผู้หญิง
โอเค
ยังไงเขารู้กันอยู่นะ
เออ
โอเค
<chuckles> แต่เขาไม่ใช่นักแสดงใช่ไหมลูก
ใช่
หมายถึงว่า
นักแสดงครับ
เป็นนักแสดงค่ะ
อ๋อ เป็นนักแสดงในเรื่องพนอนี่แหละ
นักแสดงครับ พี่
ค่ะ
ถูกไหมพี่พี่รู้ว่าใช่ปะ
ค่ะ แล้วก็
ถูกแหละถูกแหละเออ
พี่ส่วนพี่เขาอีกคนหนึ่งที่
เอาเหรออ๋ออีกคนนึงคนละ
อ๋ออาจจะมีหลาย
อ๋อ เฮ้ยแสดงว่า
คน
คน
มีหลายคนนะสิ
อ่ะเอาละ
คนที่
เหรอเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สมอง สมองกลับ
เอาแล้ว
เออ ๆ ๆ
ขอโทษครับ
<laughs> เดี๋ยวนะมี มี มี อ่ะ มีมิ้มล่ะ แสดงว่าในเรื่องนี้มีนักแสดงเยอะมาก
ค่ะ
มีมิ้ม มีแบงค์ แล้วมีใคร มี
มีพี่เชอปาง
เชอปราง
มีพี่เชอปางพี่แจ็คกี้
พี่เชอปาง
อ่า
พี่พี่
พี่น้ำตาล
พี่น้ำตาล
โอ้โห
พี่เพิร์ธค่ะ
โอ้โห หลายคนเลย
ใช่
อ๋อ น่าสนใจนะ
ใช่ ใช่ค่ะได้เห็นน้องมิ้มบอกว่าท่องภา
นะครับ
ภาษาเขมรคืออันนี้ไหม เรื่องราวในกองถ่าย
ภาษาเขมรเหรอคะ
ใช่
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ คือเรื่องอันนี้ที่แบบพี่เขาไปท่องก่อนแล้วทีมงานส่งคำเตือนมาทีหลัง
อ๋อ ครับ อ่า
อ๋อ
คือเหมือนตอนนั้นเนี่ยหนูอาบน้ำอยู่ แล้วหนูอะเหมือนได้ยินเสียงแบบเสียงพ่อหนูหนูจำได้ว่าตอนนั้นจะประมาณหกโมงเช้าเลย
ครับ
ตีห้าหกโมงเช้า แล้วเหมือนได้ยินเสียงแบบคนเรียกว่ามิ้มหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะเรียกชื่อเราหนูก็เลยบอกว่ามีอะไรคือแบบด้วยความที่เราแบบไม่รู้เลยใช่ค่ะแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เงียบหนูก็เอ้าแล้วทำไมไม่ตอบอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็คิดว่าถ้าเป็นป๊าป๊าจะต้องตอบจะไม่แบบ
อืม ขานรับเลยเหรอ?
อืมอืม
ไม่เงียบ แล้วหนูก็เลยพูดเลยว่าไม่เล่นนะแบบว่าไม่ตลกนะไม่เล่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หลังจากวันนั้นก็ไม่เคยเจออีกเลย
เหรอเคย
โอ้โห
เคยถามคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวไหมว่าไอ้เสียงที่เราได้ยินน่ะ เคยคุยกันไหมว่า <tsk> มันคือเสียงอะไรยังไง มันมาจากไหนอะครับ?
ไม่เคยไม่เคยคุยนะคะว่ามาจากไหนแต่ว่าถามป๊าว่าวันนั้นแบบป๊าได้เรียกจริงๆไหมป๊าก็บอกว่าไม่ได้เรียกค่ะ
อืม อ๋อ
ก็คิดว่า นั่นแหละ <chuckles>
เออ
แต่เป็นเสียงผู้ชายที่เราได้ยิน
เหมือนป๊ามากเสียงแบบอย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้ my god
อ๋อ
มัน
ใช่
มันเหมือนอ่ะเราก็ประชัน <laughs>
ก็แบบหาคำตอบไม่ได้ไง
เราก็ประชันกันมันเหมือนเสียงมันเป็นเสียงในหัวอะมันเสียง
อ
ใช่
เสียงในหัวมั้ง
า อืม
ผมก็เคยได้ยินนะ
อ้าว ๆ
อืม
เอออาจจะเป็นเสียง
เหรอ?
หลอนทุกวันเลยอะเพราะว่าตอนก่อนก่อนก่อนที่อากงเสียอากงเขาชอบมาตะโกนเรียกตะโกนเรียกตรงหน้าระเบียงผม
อืม
เนี่ยมันจะได้ยินเสียงไปถึงห้องน้ำไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อะไรเงี้ยหรือไปกินข้าวยังแล้วก็ได้ยินได้ยินอยู่เงี้ยตอนที่อากงเขาเสียแล้วว่าเขาก็ได้ได้ยินว่า แบงค์แบบตะโกนอะตะโกนแบบเข้าหูฟีดอย่างเงี้ยแล้วจี๊ดขึ้นอะ ฮะ
อืม
แล้วก็เงียบแล้วก็ฟังอีกทีนึงแล้วก็เหมือนมีคนเคาะประตูตลอดอะ
ครับ
เพราะเขาชอบเคาะห้องผมเพราะผมชอบหมกตัวในห้องเคาะเคาะเคาะอย่างเงี้ย
อา
<sighs> ครับ
แต่นี่คืออากงเสียไปแล้วนะเสียไปแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ แต่มันคงมีบางอย่าง แสดงว่า อ้าว แสดงว่าสิ่งเหล่านี้มันมีจริง แต่แบงค์พยายามจะคิดว่า มันไม่มีหรอก
ใช่เหมือนเหมือน
มันเราคิดไปเอง
มันเป็นความเคยชินที่เราโดนทุกๆวัน
อา
ที่เราโดนทุกๆวันเราโดนเรียกตลอดอะไรเงี้ยแล้วพอวันนึงไม่ได้มีใครที่มามาเรียกเราหรือว่ามาเคาะประตูห้องเราอะไรเงี้ยอยู่ดีมันก็จะแบบเอ้ยสิ่งนี้มันก็จะแบบขึ้นมาอีก
อ๋อ
ตอนนั้นผมแต่งเอฟเฟกต์เป็นผีครับ
อืม
แต่งเอฟเฟกต์เป็นผีแล้วผมก็ ถ่ายในวัดแล้ววัดวัดนี่ก็คือมีรูปปั้นพระพุทธรูปประมาณแบบ สองพัน สองพัน กว่าองค์มั้งผมจำไม่ผิดแล้วก็ข้างในมีกระดูกจริงๆแล้วมันเป็นลานเป็นลานแบบ
โอ้โฮ
ลานกว้างๆอย่างเงี้ยแล้วคือมีกระดูกคนจริงในพระพุทธรูปทั้งหมดเลยอะแล้วผมต้องไปนั่งตรงนั้นคนเดียวเพราะเป็นภาพกว้างมากๆ full shot มากๆปุ๊บผมก็นั่งรอเพราะว่าแล้วทุกคนอะหายไปจากผมหมดเลยผมมองไม่เห็นใครอะ
เออ
มีแค่ไฟดวงเดียวที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าผมปุ๊บผมก็นั่งอย่างงี้ นั่งรอเขา action ระหว่างนั่งรอแล้วในรูตาผมอะผมเห็นได้แค่เนี้ย ทัศนวิสัยเห็นได้แค่รูเท่าเนี้ยจู้เดียว มีเสียงแครกแบบเสียงเดินอะเหยียบกิ่งไม้ แครกฝั่งขวาผมหันควับ แล้วก็ค้างไว้เลย
อืม
มันแบบ เชี่ย อะไรวะ
อืม
กบ กบ
เออคิดคิดไปก่อนว่ากบแหละ
อึ่งอ่าง อึ่งอ่างแม่งไม่มีเสียงอะไรหรอกแล้วก็บอก กูน่ากลัวผีอีกพูดกับตัวเองในใจ
อา
กูน่ากลัวผีตอนเนี้ยกูน่ากลัวผีน่ากลัวผีแล้วก็นั่งทำสมาธิสักแป๊บหนึ่งรอรอ action ยังไม่ action ยังยังจัดนู่นนี่นั่นยังอะไรไม่เสร็จ แครก เดินฝั่งซ้ายข้างหลังหลังผมแบบเหยียบข้างๆเลยอะผมยังจำความรู้สึกแบบวาบอะ มันเหมือนทุกอย่างมันแบบฟุบลงไปที่เท้าหมดเลยอะ แครก กบกบ
เออ
กบ กบ เชื่อไม่ไหวแล้วอันนี้แบบในในใจผมเชื่อไม่ไหวแล้ว
เออ
กูน่ากลัวผี เชื่อสิกูน่ากลัวผีกูน่ากลัวผีเราก็ยืนขึ้นทันทีเลย พี่ ผมไม่ไหวแล้วผมว่ามันมันมัน
มันไม่โอเค
มันไม่โอเคอ่ะ
เออ
มันไม่โอเค
เออ
อีกกี่นาทีพี่ ผมไม่เคยพูดเลยนะอีกกี่นาทีพี่ ผมไม่โอเคแล้วไม่ไม่ไม่ไหวเลยครับ มัน มันไม่ไหวอะพี่
เออ
แล้วเขาบอกแป๊บนึงนะแบงค์แป๊บนึงนะ นี่ก็นั่งนั่งไป ก็รู้สึกไม่สบายใจวะ พูดอีกทีพี่ ถ่ายเลยไหมครับถ่ายดีกว่าเนาะ นั่นแหละครับแล้วเขาก็ ถึงเริ่มถ่ายแต่ตอนนั้นคือครั้งแรกเลยครั้งครั้งแรกในชีวิตผมเลยอะไอเสียงแครกแครกเนี่ย
เออ
แล้วเราก็ท่องในใจด้วยว่ากูน่ากลัวผีกูน่ากลัวผี
หรือว่าในใจเอาจริงๆอะรู้ว่าเชื่อต่างๆรู้สึกว่าแต่พยายามปิดพยายามกลบเอ
ปิดบังความกลัวนี้เหรอ
อก็พยายามหาอย่างอื่นมาทดแทนมันซะอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
ใช่ครับ
ความจริงอะลึกๆก็อ่ะมันก็
ก็กลัวนะ
มันก็กลัวนะ
อืม มันเลยเป็นแบบห้าสิบห้าสิบ
<laughs> ครับ
ถ้าเราอยู่ใน ชีวิตประจำวันของเราเราก็ไม่เป็นไรแต่พอมีอะไร trigger ด้วยทุกนู่นนี่นั่นทุกๆอย่าง
ครับ อืม
มันก็ขึ้นได้เหมือนกันครับ
<laughs>
เอาแต่เห็นบอกว่าคุณพ่อเป็นคนมีเซนส์
ใช่ครับคุณพ่อเป็นคนมีเซนส์ก็คือเพื่อนของพี่สาวคนโตผมเนี่ยเป็นคนดูดวง
เออ อืมเพื่อน
เป็นคนดูดวงแล้วเนี้ยตัวพี่สาวผมเองก็เป็นคนที่มีเซนส์
อืม
มีเซนส์แล้วผมแล้วผมก็นั่งเอ้ยตอนพี่พี่สาวอยู่กับผมกันสองคนแล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า แบงค์รู้เปล่าป๊ามีเซนส์
อืม
ฮะ จริงเหรอ เนี่ย วันนั้นป๊านั่งรถกับ เพื่อนเพื่อนเจ้ แล้วป๊าอยู่ดีป๊าก็ทักขึ้นมาว่า เอ้า มีคน มีคนนั่งอยู่ข้างหลังตามมาด้วยเหรอ ปุ๊บผมก็แบบอะไรวะ แล้วเพื่อนพี่เขาเลยบอกว่าอ๋อป๊าใช่ ยายหนูเอง แบบ โหฮะแบบฮะแล้วมีหลายอย่างมากเลยครับที่ป๊าผมแบบ มีเซนส์อะแต่ว่าผมก็จำไม่ค่อยได้
อืม
แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาเตือนผม
อืม
คือเรื่องกินกินเนื้อวัว
อืมอืม
เขาบอกว่า ตอนเนี้ย ยังไม่เชื่อหรอกแต่ว่าถ้าโดนกับตัวเดี๋ยวก็รู้เอง
อืม
ว่าทำไมไม่ให้กิน นี่ก็เลยบอกบอกไปว่า ให้มันโดนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเลิกกิน
เอาแล้วทุกวันเออทุกวันเนี้ย
<laughs> จน จนตอนนี้ก็ไม่เลิกกิน
ก็ยังกินอยู่
อ๋อก็ยังกินอยู่
<laughs> กินอยู่ครับ
คือเคยแค่ถ่ายรูปติดค่ะ
ถ่ายรูปติดอะไรลูก
ถ่ายรูปติดกุมารทองค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วที่บ้านเลี้ยงเหรอคะหรือว่า
คือตอนนั้นหนูไปเหมือนแบบเป็นบ้านคุณย่าค่ะ แล้วคุณย่าเนี่ยจะเลี้ยงกุมารทองค่ะ
อืม
อืม
แล้วเหมือนวันนั้นหนูก็ก็นั่งคุยปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะมีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่งตอนนั้นสมัยนั้นน่ะหนูจำได้หนูใช้ บี บี เป็นโทรศัพท์บี
อืม
บี เครื่องเล็กๆสีชมพูค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็เหมือนแบบถ่ายรูปเล่นแบบอายิ้มกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เป็นคนถ่ายพอถ่ายเสร็จปุ๊บ
อืม
หนูเห็นเอ่อเป็นกุมารเลยค่ะยืนเท้าสะเอวแบบนี้ ใช่ค่ะยืนเท้าเอวอย่างงี้เลย
อืม
อ๋อ
แล้วก็ยิ้ม
อืม
แล้วก็มีอยู่บนหัวแต่ว่าเห็นแบบเป็นลางๆนะคะ แล้วตอนแรกหนูอะจะส่งรูปนั้นน่ะไปรายการที่ดังมากตอนนั้นน่ะค่ะ
อ่า
แต่หนูอะกลัวมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่แบบที่เราเห็น แล้วหนูก็เลยรีบลบเลย
อ๋อลบทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะตอนแรกจะส่งแบบว่าจะส่งไปแล้วเพราะว่าเราเห็นจริงๆแล้วแบบเห็นชัดมากเลยค่ะในกล้อง
อ๋อเหรอ
แล้วได้ให้คนอื่น
เออ
แบบเป็นร่างให้
ดูไหม
เออ
ดูค่ะ
อ๋อทุกคนก็คือเห็นที่บ้านเห็น
ค่ะ
โอ้
อ๋อ
เห็นหมด
my god
แต่ว่าเรากลัวเนอะเราก็เลยลบ
แต่เรากลัวหนูก็เลยแบบด้วยความเป็นเด็กอะค่ะตอนนั้นก็เลยลบไปเลย
เออ
เฮ้ย
อ๋อ
อา
บ้านของคุณป้า
ของคุณย่าค่ะ
คุณคุณย่าอ๋อเขาเลี้ยงกุมารทองไว้
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าวิญญาณของน้องมาปรากฏให้เห็นในรูปในการถ่ายรูปอะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่แปลกอะ
อืม
เออพูดซะอยากเห็นเลยแต่ว่าลบไปแล้วคือชัดมากเลย
เห็นชัดมากลบไปแล้ว ตอนแรกหนูหนูกลับไปหนูกลับไปกู้แล้วนะคะแต่ว่าเหมือนตอนนั้นมันไม่มีแบบ
มายืนอย่างงี้เหรอลูก อา
ความที่แบบว่าลบแล้วกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็เลยเหมือนแบบเราลบแล้วลบไปเลยค่ะ
แล้วที่คนมาทักบอกให้ไปทำบุญอะ เพราะมีผู้หญิงวัยกลางคนมาตาม คืออะไรอะครับ?
อันนั้นคือช่วงที่เอ่อไปประกวดนางร้ายไทยแลนด์แล้วก็เล่นธี่หยดค่ะ
อา
ใช่ค่ะก็วันนั้นเหมือนหนูใส่ชุดไทยด้วยมั้งคะอาจจะเป็นที่ไม่รู้ว่าเป็นที่ชุดหรือว่าเป็นที่อะไรแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเล่นแล้วแบบมันอึดอัดอะค่ะมันหายใจไม่ออกเลยคือแบบเหมือนจะเป็นลมแล้วก็หน้ามืดแล้วหนูอะไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนไม่รู้ว่าอาจจะไม่สบายไหมหรือว่าอะไรยังไงเงี้ยค่ะแต่ว่าอยู่ๆวันนั้นน่ะค่ะพี่ costume ที่เป็นคนแต่งชุดไทยให้เรามีคนมาทักค่ะว่าเออเนี่ยให้ไปทำบุญให้เขาหน่อยนะเพราะว่าเขามาตามอยู่
อืม
เนี่ยค่ะแล้วบวกกับที่เราแบบเจอเรื่องแบบนั้นด้วย
อืม
วันนั้นหนูก็เลยแบบว่าอะเพื่อความสบายใจอะก็เลยพูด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 แบบว่าเออเดี๋ยวไปทำบุญให้นะเพราะหลังจากที่เล่นธี่หยดมาหนูยังไม่ไม่ได้ไปทำบุญเลย
อา
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่แล้วพอหลังจากนั้นจะเข้าซีนปุ๊บก็คือปกติเลยพอหลังจากที่พูดเสร็จก็เลยคิดว่าเฮ้ยบางอย่างที่เราแบบไม่ไม่เชื่อมันก็ต้องแบบเออต้องเชื่อจริงๆบางอย่างมันหาคำตอบไม่
อืม อื ม
อืม
ได้อะค่ะ
ครับ
คือมันมันหายแบบปกติเลยอะค่ะ
อืม
อืม
หลังจากวันนั้นหนูก็เลยไปทำบุญแล้วก็ไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย
คิดว่าเขาเป็นใคร?
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าที่พี่เขาพูดคือเป็นผู้หญิง
อืม
ค่ะใช่ค่ะที่เขาทัก
ครับ
แต่ว่ารูปร่างก็คล้ายๆกับที่แบบที่หนูเห็นในฝันแต่หนูไม่รู้จริงๆว่าเขาแบบเขาเป็นใครอย่างเงี้ยค่ะ
เออไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอย่างไร แล้วต้องการอะไรจากเรา แต่อย่างน้อยคือเราทำบุญไปแล้วอะ
ใช่ ทำบุญแล้ว
ทุกอย่างมันก็คลี่คลาย
อืม
ค่ะ
อืม อ้าวแล้วอย่างผู้หญิงที่แบบมาในฝันน่ะ
เออ
ที่น้องมิ้มยังกลัวอยู่นี่ เขายังมาอีกไหมคะ?
ครับ
ไม่ค่ะ
ก็คือตอนนั้นก็ไม่มาแล้ว
หลังจากที่ทำบุญแล้วก็ที่มีคนทักเนี่ยค่ะหนูก็ทำบุญก็อะไรให้ขอชื่อไปแล้วก็ทำบุญเนี่ยค่ะ
อืม
อืม ก็ไม่เคยฝันถึง ไม่เคยอะไรแล้ว
ค่ะ
อืม
คือเอ่อ location นั้นน่ะค่ะคือเป็นที่จังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นน่ะพี่เขานัดหนูประมาณสี่ทุ่มครึ่งค่ะแล้วเหมือนทุกคนน่ะรอกันอยู่ที่นั่นแล้วมีแค่หนูคนเดียวมั้งคะซีนนั้นที่แบบที่ต้องเข้า
จ้ะ มึงจะหันไม่มองอะไรนักหนา กูก็ระแวงตามมึงเนี่ย
<laughs> โอ้ยผมเห็น
กลัวจะขยับ
ผมเห็นเหมือนอะไรเดินไงผมก็เลยปุ๊บหันไปดู
โอ๊ย
อ๋อไฟกระพริบกระพริบเฉยๆไม่มีอะไร
<laughs> อา ยังไงยังอยู่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
<chuckles> ค่ะก็วันนั้นเนี่ยมีแค่หนูคนเดียวค่ะที่จะต้องเข้าสี่ทุ่มครึ่งเพราะว่าบางคนเขามีซีนก่อนหน้านี้แล้วก็เลยต้องไปรอที่นู่นแล้วหนูก็เลยไปกับมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็หนูแล้ว
อา
location นั้นน่ะค่ะพี่เขาก็ส่ง map มาให้แล้วตอนเข้าไปตอนนั้นน่ะที่ถึงอะค่ะประมาณสี่ทุ่มแล้วเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะแล้วทางเข้าคือมันน่ากลัวมากมันมืดแบบมืดหมดเลย
อืม ครับ
แล้วหนูก็แบบก็พ่อหนูขับอาก็ขับรถปกติไปตาม จี พี เอส เลย แล้วอยู่ๆอะค่ะ จี พี เอส ก็พาเลี้ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะก็ไม่มีอะไรก็ปกติ แต่ จี พี เอส อะค่ะขึ้นอีกแล้วว่าคุณถึงจุดหมายแล้ว แล้วจุดหมายตรงนั้นนะคะเป็นทางสามแพร่ง
อืม
ก็คือแบบสามแพร่งแบบนี้เลยแล้วข้างๆตรงเนี้ยคือเหมือนแบบเหมือนเขาสร้างไว้เพื่อที่จะเซตฉากหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ
แล้ว จี พี เอส หนูอะไปอยู่ตรงทางนั้นแล้วหนูไม่รู้ว่า location อยู่ไหน
อา
แล้วมันมืดมากๆหนูก็เลยมองแบบมองหาทางทางช่วยป๊ากับแม่หาว่าเขาถ่ายกันตรงไหน
อืม
แล้วตอนแรกก็โทรไปหาผู้จัดการตอนนั้นผู้จัดการไม่มาผู้จัดการก็ยังไม่รับโทรหาพี่ทีมงานก็อาจจะแบบยังไม่รับเพราะว่าติดถ่ายกันอยู่หนูก็ตายแล้วเราจะเอายังไงดีแล้วมันอยู่มันอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ตรงระหว่างแบบนี้นี่นี่ไม่รู้จะไปไหนแล้วมันขึ้นมาถึงแล้ว
ไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาล่ะอืม อืม
เนี่ยค่ะโอ้ยตอนนั้นก็แบบใจแป้วมากไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วก็ก็เลยแบบเออวนกลับกลับรถมาแล้วก็อยู่ตรงกลางว่าโอเคงั้นจะเอาตรงไหนดีทางไหนดีอยู่ๆก็เลยแบบว่ามีเงามาไกลๆค่ะ
อืม
ก็แบบว่าค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาสรุปเป็นคนค่ะ
เงาอะไรลูก อ๋อ
อ๋อ
โอ๊ย
ใช่ก็เลยเป็นคนก็เลยบอกว่าอ๋อพี่เขาอยู่อยู่ทางนี้กัน
เป็น อ๋อ
ใช่ก็เลยแบบว่าก็เลยไปตาม
ไม่ใช่คนจริงหรือเปล่า
ชัวร์เปล่า?
คนจริงเปล่า?
น่าจะคนจริงนะคะ
ไม่ใช่พอมองกระจกหลังอีกทีหายไปแล้วนะ
โอ้ใช่
เขามีวอไหม เขามีวอไหม?
ไม่มีค่ะ
อ้าว
อ้าว แล้วใครอะ ชาวบ้านที่ไหนสี่ห้าทุ่ม
แต่เขาต้องมีวอนะ
มันนอนกันหมดแล้วมั้ง
ทีมทีมงานต้องมีวอนะ
อ่า
อ้าว
มีพี่คนนึงแบบว่าเดินมาไกลๆเป็นผู้ชายค่ะแล้วก็เดินมาแล้วบอกอ๋อไม่ไม่ใช่ทางนี้นะอ๋อกองถ่ายอยู่ตรงนู้น
อา
แล้วแล้วสักพักก็อ๋อหนูกับป๊ากับแม่ก็เลยคุยกันอ๋อพี่เขาบอกอยู่ทางนู้นแล้วทีนี้พี่เขาก็แบบก็เดินไปก็ไม่เห็นแล้วไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้ว
อืม
เนี่ยค่ะก็เลยไปตามไปตามนั้นปุ๊บพอไปพอไปตามนั้นก็หาไม่เจอไม่รู้อยู่ตรงไหนสักพักก็เลยไม่เจอค่ะก็เลยพี่ทีมงานก็เลยโทรกลับมาแล้วก็บอกว่างั้นให้รออยู่กลับไปที่เดิม
คือยังไม่เจอกอง อือๆ อะ กลับไปตรงไอ้ตรงทางสามแพร่ง
แล้วเดี๋ยวไป แล้วเดี๋ยวไปรับ
อืม
เนี่ยค่ะก็เลยกลับไปที่เดิมพอกลับไปที่เดิมไม่มีใครอยู่แล้วแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนมั้งคะ
อืม
เฮ้ยแต่เขาชี้ผิดทางนะ
อาจจะเป็น
แต่ แต่ตรงนั้นน่ะ มันโคตรจะมืดเลยนะ
มันไม่ใช่เมืองใช่ไหมแบงค์ มันไม่ใช่เป็น เป็นชนบท เป็นแม้ ไม่ใช่เป็นหมู่บ้าน ไม่ได้เป็นอะไร
มันมันเหมือนทางทาง
เหมือนในป่าในเขา เงี้ยเหรอ?
ใช่ครับ แล้วก็มีทางเข้ามีซุ้ม มีซุ้มอะนะ
เออใช่
มีมี
อ
ทางนั้นแหละ
มีซุ้มแล้วแบบ
า
ปูนเก่า ๆ แล้วข้าง
ครับ
ๆ ข้างฝั่งขวา ประมาณฝั่งขวาที่จะมีแบบเหมือนเป็น
อือ ๆ
เหมือนเคยทำวัด เหมือนเคยแบบ
อืม
อาเหมือนเป็นวัดสำนักสงฆ์กันมาก่อนอืม
เคยสร้างวัดแล้วแล้วมันพัง มันพังไม่มีหลังคา ไม่มีอะไรเหมือนมีแต่โครงสร้างอะครับ
ครับ เหรอ?
มีแค่นั้นเลย แล้วคือมันเป็นที่โล่งโจ้ง ไม่มีไฟ ไม่มีไฟฟ้า
อา
ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียว
ครับ
แล้ว
เฮ้ยเขาไม่น่าไปเดินตรงนั้น
ใครเขาจะเดินมา
แล้วเวลาสี่ทุ่มครึ่ง ห้าทุ่ม อะใครจะมาเดินวะมิ้ม
ค่ะ
<laughs>
เฮ้ย เออ นี่ นี่น่าคิดนะ หรือบางทีเขาอาจจะพยายามมาสื่อสาร
แต่
พยายามมาบอกงี้เหรอ?
เออ แล้วตรงนั้นมันมีทะเลสาบเล็ก ๆ เป็นแอ่งน้ำด้วยนะครับ มันเป็นแอ่งน้ำ
อืม
แล้วมันต้องตรงเข้าไปลึกอีก ลึกอีกนะ นี่จำทางได้แบบลึกเข้าไปอีกปุ๊บเนี้ยต้องเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาตรงแอ่งน้ำแล้วก็ตรงเข้าไปอีกคูคาคูคา
อืม แต่ว่าคนนั้นน่ะบอกให้หนูมาทางมาอะคือตรงนี้ใช่เปล่าหนู
ใครเดิน
อืมอืม
อยู่ตรงนี้ อันนี้มันเป็นตรงนี้แล้วเขาอะให้หนูอะไปทางนี้เอารถอะกลับไปทางนี้แล้วมันจะมีซอยเล็กๆอยู่เขาให้หนูไปทางเนี้ย
อ่า ซึ่งไอ้ทางมันคือทางอะไร
มันคือเหมือนแบบ
ทางไปกองป่ะ
ไม่ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่
เออ ก็เขาบอกผิดไง แสดงว่าเขาไม่ใช่ทีมงาน
ใช่
อุ้ยเอาดีๆ
ไม่แล้วเขาไม่ทีมงานไม่พอแล้วคือในเวลาแบบนั้นน่ะแล้วสสถานที่อย่างนั้น
ใช
มัน่จะมีคนหรือว่ามิ้ม
โอ้ยน่าคิดเนาะอุ๊ยแต่ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก
ไม่ อัน
แต่ตอน
อะค่ะ
อันนี้
นั้นคิดว่ามีคนแหละ
มันน่ากลัวมากเลยอะใช่ค่ะ
อันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้บิวแต่ว่าแต่ว่าตรงนั้นอะ
นี่มึงบิ้วอยู่
<laughs> แต่ตรงนั้นมันไม่มีมันไม่มีใครเดินจริงๆนะพี่
ครับเออ
มันมืดมากแล้วมันก็ไกล
อ่า
ทางเข้ากับ location จริงอะมันมันก็ไกลกันอยู่พอสมควรแล้วมันมืดมากถ้าเดินคนเดียวไม่ไม่มีทางที่เขาจะเดินแน่นอนอะถ้าเป็นผมผมก็ไม่เดิน
อืม อ่า ก็อาจจะมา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 ทักทาย
เออ
ทายกัน
เออมาทักทายมิ้มกับคุณพ่อคุณแม่แหละ
ท้าทาย